พอไหม
เอาเลย
ไม่พอว่ะ
มา
ไอ้ที่กูแทนนะ
ไม่พร้อมเดี๋ยวกูกดให้
เออ
ไม่พร้อมเดี๋ยวกดให้
คือตอนเนี้ยถ้าแบบรวมยี่สิบแล้วมันจะเป็นได้แค่ห้าสิบ
โอ้โห
ไม่ท้อว่ะท้อข้าม
เฮ้ย เราห้ามให้มันดู เราห้ามให้มันดู
ขอซูโคซีหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
ไม่มี
อ่ะเฮียกด
อาทีคุณไม่งตะกี้เอ้าตะกี้มันก็มาอยู่เนี่ย มันหายละมันหายไปไหนก็ไม่รู้ละ
ต่อดีต่อดี
ถ้าเขาไม่พร้อมเราจะกดให้
ต่อเลยนะ
มันโดดลงไปแล้ว
อย่าดูห้ามดูห้ามดู
อือหือจับจับ
จับ
จะเก็บเศษเกลือไว้แล้ว
ซูโคสไหม นี่ไงซูโค
เ
เอ้ยทุกคน
ส
อ
นะ
แปลว่าซูโคเขามาเจิดเขามาเจิดเวนติไว้
ทำไมไม่ได้ฟิวพาวเวอร์อยู่คนเดียววะ
ไม่ไม่ท่านลงมาแล้วไงมันเป็น
มึงไม่ศักดิ์สิทธิ์ไง มึงไม่เอาให้
มันเป็นมินิมินิเวนติ
อัดไง
เราได้มินิเวนติแล้วหนึ่ง
โอเค มินิเป็นตีแล้วหนึ่ง
เหลืออยู่ไหมเหลืออยู่ไหมเหลือเหลือไหมเหลือไหม
ตัวจริงต้องมาแล้วตัวจริงต้องมาแล้วตัวจริงต้องมาแล้ว
เหลืออยู่เหลืออยู่เอ้ยเอ้ยเจ้าของกดเจ้าของ
เหลืออยู่
ไปต่อไหม
กดหน่อย
เจ้าของกดเจ้าของกด
ไปต่อไหมเออเจ้าของกด
เจ้าของกดหน่อย
ดูนะ
ท้อแท้เลยวะ
ไปแล้ว
ท้อแท้เลยวะ
อุ้ยท้อแท้อะอุ้ยท้อแท้อะ
ท้อเลยวะ
ไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยฟิวตู้เหลือตั้งยี่สิบวันฟิว
ข้ามเลยวะ
ฟิว
โอ้ท้อเลยวะ
เอ๊ะ
เออเสือกเป็น sacrificial อีก
ไอ้ยเป็นจีน
ไม่ท้อแล้ววะ
เอ้ยหยุนจีนดีอยู
เป็นจีนนะอยู่
ฟิวฟิวเลื่อนเลื่อนเลื่อนมือขึ้นไปปุ่มนี้บัว
ไม่เป็นไรนะตบหลัง
ไม่ไม่ไม่
มึงไปเอาคอนเทนต์จากแฟร์เวย์ดิ แฟร์เวย์ส่งมาร้อยร้อยโลร้อยกว่าโลอะ
อุ้ยนี่คอนเทนต์ไปแล้ว
น้องหยุ่นจีน
พูดแบบกูไม่เคยท้อ
คอนเทนต์ไปแล้วเอาคนต่อไปใคร
เอาเลยมึง
โอ้ยกูยังไม่กล้าส่ง
เอ็กซี่เอ็กซี่เอ็กซี่ว่าไหมตาม
ว่า
เร็ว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 
เอง
โดเมนใหม่ถูกไหมกูส่งแค่สิบโลนะ
ตัวอะไร
อายาโตะ
อ่าเอาเลย
ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ไปเอาอายากาแล้วกัน
มีเท่าไหร่วะตอนนี้ตัวเท่าไหร่วะ
กิโลกิโลการันตี
สิบโลสิบโลสิบเอ
ไม่การัน่ตี
ออีตอนนี้ซอฟพิตตี้แล้วถ้ากดตรงนี้จะเป็นเจ็ดสิบแปด
ตอนนี้
อ่าโอเค
กดเลยนะ
ตีเลยฟิวตีเลย
อ่าเลย
กดหนึ่งรอบ
ไม่ ถ้าเรากดสิบอันมีโอกาสได้
ไอเพลงมา ไอเพลงมา เฮ้ย โอ้โอ้เฮ้ย
อุ้ยทอง
อายาโตะแล้วแหละเพราะเพราะกูมีการันตี
เฮ้ย
เอาซูโคสว่ะ
การันตีไอ้
เป็น
เฮ้ยอายาโตะฉันไปจุดจะเข้าโลกมึงกู
เหี้ยบัวได้แล้ว
ครับ
ไม่อยู่แล้วประเทศไทย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ได้อีกได้อีกตัวนึงกูจะเครียดนะ
เชี่ยตอนวันโรงเรียนไปดูได้ไง
ไม่น่ามีหรอกมั้งเออหมดละ
โอ้ยโลอาจจะได้ก็ได้
อย่างกูอยู่
คุณจะรู้ได้ไง
ไม่ดูแล้วกัน เมิน
โอเค คุณกด skip ได้เลยอ่ะคุณ
กูที่เล่นเคาน์เตอร์
แม่สกิปพิชกับเดอะฟูตี
skip เชียวเรียบโล
แปะ
เอามึงหนุ่มโลทำไมยังไม่เห็นมาเลย
เขามีสามสิบหกไง
สามสิบหกอย่างนี้ใช้ยังไงอะ
คุณกดสิบสิบต่อเลย กดสิบต่อเลย
เออเอาก็เอา ฮัลโหลฮัลโหลทัช
อ๋อทำไมไม่รู้
ไรเดนเปล่าไรเดนอาจจะเหมือนไรเดนไรเดน
สกรีน เชื่อตาย
ต้องไปออทิสซึม
เอ้ยเพลงเพลงเอาเพิ่งกดนะ
อยากอยู่
ไลเดนอันนั้นคือโคตรดุบ
อายาโตะมา
มาแล้วนะคะอายะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับโนเอลครับ โนเอลครับโนเอล
อารากิอิโตะ
กูมากเลยแล้วกันไหนๆก็ฟังของไปแล้วอะ
skip เปล่า skip เปล่า
skip ก็ skip ว่าชาร์จ
เออเออถ้าม่วง skip ไปเลย
ระวัง skip เลย
ได้ครับวันนี้จะได้แล้วครับ skip เลยเนี่ยโอ้
จ้าบว่ะสี่สี่เจ็ดละ
เมื่อวานเกลือกว่านี้อีกเมื่อวานไม่ได้ม่วงเลยได้แต่ฟ้า
เอาไปขิงแฟร์เวย์ก่อนแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว
มาแล้วครับ อันนี้น่าจะน่าจะทองเปล่า
ตึงตึงตึง
ไม่ทอง
ประเด็นคือฟาร์มของอัพไปแล้วแต่ไม่มี artifact ไอ้
มันจะไม่เย็นมันจะไม่
สี่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
คุณ
ร้อน มันเย็น
เจ็ดสิบแล้ว
ไม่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 
ห้ารอบ ห้ารอบเจ็ดสิบแล้ว
ห้ารอบ ห้ารอบ
ได้ได้ มีคนเปิดได้ยาโตเดี๋ยวเปิดแล้วคุณโชว์
เพลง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 
ได้หรอกกากไง
โอ้
น่าจะทองว่ะเพลงมาดูนี่ดิ
ย โอ้ย โอ้ย
ไม่อะไรไม่ได้ก็ยื่นหลัง
โอ้ยสี่โล โอ้ย
สี่โลสี่โลจะทองไหม
เข้าเนื้อ มันจะออกโมนา
ไอ้ยาโตต้องปั้นไงวะ
มันจะเออ
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะเพลง
ก็ปั้นปกติอะ
ท้อว่ะ
เฮ้ยเชี่ย
แถมการ
ไอ้เหี้ย
ท้อว่ะ
ฉิง
ท้อว่ะ
ได้สิกา
แค่
แค่
รันตีน่ะ
ฉิง
สิง
Let's go
แค่สิง
แค่ฉิง
การันตีการันตี
แมวเยโด
ไอ้ตรงไหนวะ
เรียบร้อย
นี่ไงไว้พุ่งอ่ะ
มันนั่งทำอะไร
เฮ้ยไม่ต้องด่านี้นี่ โอ้โห
โอ
เฮ้ย้เฮ้ยเอา
ยอย่าท้อ
เอาสวยงามไว้ก่อน
กูมี R5 แล้วเนี่ย ชิ้นเนี้ยกูมี R
ยังยังโหลดไม่เสร็จ
เอาเอาอ่านแล้วอ่านแล้ว
ยืมเครื่องเปิดก็ได้
อ่านแล้วเอาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะ
นี่เวเลสเดี๋ยวโชว์อันแรกทอง
ไม่เชื่อ
มึงร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้เหี้ย
ไม่
ไอ้เหี้ย
อ่าไหนทอง
เห็นไหม โมโม
ไอ้
ไหนทอง
ไอ้อะโมไอ้อะ
เหี้ย
ไหนทอง
โมอะโมโม
โมอ่ะโม
โม
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ยุนจิน
อ่า
โมโมไอ้อะ
โมโมโมขี้โมอ่ะ
ทำไมวะทำไมทำไม
เฮ้ยซื้อได้ซื้อได้เห็นไหม
ไม่ซื้อกดไปเดี๋ยวโชว์นี่ทองแน่นอน
โมโม
เออเอออาจจะทองพอแปดสิบ
ที่วันที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งคือ
ได้แล้วอายาโตะมึงร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้แล้วเรียบร้อย
ได้
ตรงนี้มีคนจะเปิดอีกแล้ว
กระจอกสิบโลได้เว้ยสิบเอ็ดนี่หว่าพออะ
โอ๊ยทำไมโมเดลมันดีจัง
มองอยู่มองอยู่
มึงการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ในเวน
ทำไมไม่ได้ยุนจินบ้าง
ว้ายกากไง
อันนี้เขาอยู่ถิ่นครั้งแรกเหรอ
ไม่ตะกี้มันขึ้น
สคริปต์แม่งเลย
โอ้โอ้
ทำข้าม
อื้อ
อ่า
อันนี้พิตตี้เท่าไหร่ละ อันนี้โลโลดองไว้เท่าไหร่ละ
ไม่มีไม่มีเลย
มันเล่นอะไรไม่ได้
โอ้ my god
ต้องมีชานมไข่มุกที่
ตั้งตั้งแต่กดการยูมาไม่ได้กดเลย
ห้าสิบห้าสิบ
ไม่เมื่อวานเรียน
จะบอกว่าตอนกดกันอยู่ได้เคยสิ่งที่หนึ่งนะ
แปดสิบสองโล
กดแย่ได้เคอร์ฉิงซีหนึ่ง
ยังดีกว่าได้ฉี่ฉี่ซีสองเหมือนกูแล้วกัน
ไม่มันขยันมากเลย
หาได้เคอร์ฉิงซีสองซีสามซีสี่ซีห้าซีหก
อุ้ยดัก
ไม่แต่เคยสิ่งซีหนึ่งอะอะไรไม่รู้อ่ะ
ทำไมมันขนาดนี้เลยวะ กูเก้าสิบโลทุกรอบเลยนะในปกติอะ
เอ้ย ฟิวอย่าพูดงั้นดิฟิวเคอร์ฉิงตัวดีสุดในเกนชินนะฟิว
เคยสิง
อ่า
ยังยังยัง
อ่า อ่า
อันนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
อ่า อ่า
มันมันค้างไปแล้ว มันค้างอายาโตะไปแล้ว
อะไร
มึงชีวิตกูทำไมมันขนาดนี้วะ
เขาเขาร้อยโลจริงหรือเปล่าครับ
ร้อยโลจริง
เออโลจริงเนี่ย
ร้อยโลจริงร้อยโลจริง
เปิดอยู่เนี่ยรัวเลย
การันตีถึงร้อย
โว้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 
คิดถึงสีทองอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ไม่ได้แล้ว
เอามึงอยากพูดแช่งดิ
หลุดเลยเถอะ
อันนี้ก็น่าเกลียดเกินนะ
มึงเนี่ย
มันลุ้นตัวบิดแล้วอ่ะ
นั่นแหละ
โอ้
อ่ะอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
ซีสอง
ทำไมอายาโตะหัวแดงคะ
กูซีสองนะเว้ย
ทำไมไอโตะ
ต้องถามว่าครั้งแรก
เออตีสองเองไม่เป็นไรหรอก
ตอนนี้ร้อนแรงจัง
แป๊บหนึ่ง iPad Pro มันแคปหน้าจอยังไง
เออซีสองเองไม่เป็นไรหรอก
เออ เพื่อนร่วมชะตากรรม
เออซีสอง
เออ
ซีสอง เอง
iPad Pro มันแคปหน้าจอยังไงนะ
ไม่ไม่ต้องถามครั้งแรกเหรอ
ไอ iPad Pro มันแคปหน้าจอยังไง
ไม่ใช้อ่ะไม่ใช้อ่ะ
อันนี้กับกับกับบวกปะ
บอก
อ่าไม่ใช่ว่ามันคือปุ่มเร่งเสียงลดเสียงก็ปุ่มปิดหน้าจอ
ใช่ใช่ปุ่มบวกกับปุ่มปิดหน้าจอ
iPad Pro แคปหน้าจอยังไงวะ
เขาขำตลอดเลยอ่ะ ในหัวมีแต่ออสเมตัสวาทิสเซมแอร์ซิมเบอร์บัตแวร์
รอละ
เฮ้ยได้แหละได้แหละ
ไม่ต่ออาวุธเหรอ
Share the memory
คือถ้ามันเหลือได้จะต่ออาวุธอะแต่ตอนนี้กูท้อมากเลยอะ
ไม่เป็นไรนะตู้ยาเอวก็เป็นงี้เหมือนกัน
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันได้เชื่อว่าจะกระโดดจากเก้าอี้มามากอดกันต้นมือ
กูกลับไปลบเกมดีกว่าวะ กูกลับไปลบเกมดีกว่ากูว่านะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ยอีเวนต์ใหม่อีเวนต์ใหม่เยอะ
เอออีเวนต์ใหม่ของแจกเยอะยังเหลือตั้งหลายวัน
เออพื้นที่ใหม่ก็เยอะ
เอ้ยเขามี area ใหม่ด้วยนี่
ใช่
สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ
เอ้ย
ชีวิตสู้กลับจริงอ่ะ โอ้
ทำไมยังคิดมาเยอะวะ
ได้ฮัลโหลเมื่อกี้เมื่อกี้มึงว่าไงนะ
โอ้โห
เฮ้ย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 
โอ้ โอ้ย
เออได้ละเออเออได้ละเออ
เฮ้ยโอ้
เครียดอะไร
อะไรวะเนี่ย
ห้าสิบอ่ะ
ได้ละเออ โอ้โห
โอ้ชีวิตสู้กลับ โอ้
เปิดตอนรถที่ห้าสิบออฟอาร์ก็เอ้ยได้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 ยังไงแผ่นนี้ก็ได้
สู้โค้ดสี่หกก็ได้ ใจเย็นใจเย็น
แผ่นนี้ได้การันตียกเว้นว่ามันจะอ่าโดนที่ออกเก้าสิบไปแล้ว
เฮ้ยได้อยู่แหละเก็บเก็บแผ่นนี้ยังทัน
เอา
ทันทันทัน
นาฬิกากาเดียเตอร์แท็กมา
กูไม่มี กูก็ไม่มีกูย่อยไปแล้วไอ้เวน
เปิดเป็นตีสักรอบนึงเปิดเป็นตีสักรอบนึง
โอ้โห
จริงๆกูซีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ยินจริง
ยุนจินซีสี่เลย เอ๊ะเท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราซีหนึ่งวะ ช่างมัน
ชีวิตสู้กับ
โทรศัพท์ที่เฮีย
ถ้าอายาโตะตายเราเลือดจะออกมาเป็นไข่มุกปะ
โอ้โคตรทำใจอ่ะ
ไม่พอเหรอ
มันอะไรขนาดนี้วะ
ไม่พอได้ยังไงเนี่ย
เพราะถ้ามันดวงซวยกูจะไม่รับผิดชอบ
ไม่คือปกติมีคีย์บอร์ดมันกระแทกได้แต่เราไม่ได้คีย์บอร์ดมา
โอ้โห ต้องนั่งค้าไปอัพ talent อีกแล้ว
จ้าบว่ะ
สอง
เขาเรียกว่าทีเผลอ
ท้อสง่าเลยวะ
โอ้โห
ท้อสง่าเลย
ไม่ไม่แผ่นนี้ของเยอะ
โนราเช่
จัด
เยอะต้องได้แหละ
skip เถอะท้อ
ยูจิน
ท้อเลยว่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดเนาะไม่ออก อือหือ
กลับมาทำไมเนี่ย
เพชรหมดสิบโล พร้อมทองแน่นอนห้าสิบห้าสิบ
ห้าชิบห้าชิบ
อ่าไอ้เชี่ยห้าสิบห้าสิบกูเกลียดเขาว่าห้าสิบห้าสิบจังวะ
เฮ้ยการตีคาสิฮะไม่ยืดหลามไม่ก็ไม่ก็โยมิยะไม่ก็ไม่ก็มีอะไรวะคิดไม่ออก
เกลียดเขาว่าห้าสิบห้า
แค่ห้าสิบก็เยอะไอ้แล้วห้าสิบนี่โคตรเยอะเลยนะ หมายถึงไอ้ห้าสิบไม่ได้อะโคตรเยอะเลย
มันรู้สึกเหมือนหนึ่งต่อห้ามากกว่าห้าสิบห้าสิบ
งั้นหนึ่งต่อห้าอะไรเอ่ยไหนว่าหนึ่งต่อห้าไม่มีไอ้เชียโม
กูเนี่ยได้หนึ่งต่อห้าเนี่ยฮะ
ไม่เท่เลย
ห้าสิบห้าสิบสามแพ้มาสามรอบแล้วเนี่ย
เยี่ยมยุนจินซีซี
จะยืนจินด้วย แล้วยังซีสามอยู่เลย
โอ้ย
ยุนจินซีสามซาร่าซีห้าวันนี้ซีหกเมื่อไหร่วะ
เชี่ย ลุ้นสัตว์ลุ้นสัตว์ โอเค ต่อไปก็เวนตี
เออเว้นสี่
อะอาวุธอาวุธประจำตัวรอรีรัน
เว้นสี่คน
รอรีรัน Ayato มา เนี่ยที่โทยกงพิธีกรรมอะไรทั้งนั้น เปิดไปแล้วก็ม่วงมาเลย
ข้ามเลย
เดี๋ยวคลิปมันไม่ยาว โอ้โห
โอ้โห
แย่ Unlimited เปกเวิร์ก
ไม่ใช่อีพิกไปหรอกไม่ได้
มีเพชรอยู่เหรอขาดอยู่ร้อยหนึ่งอ่ะ
ไม่สุ่มสุ่มได้มีมีสตาร์สตาร์กิตเตอร์
เออเออว่ะโอเค นี่ไง อาจจะออกทองแล้ว
สามสิบรอบ
โอ้โห
สามสิบรอบ
โอ้โห
เฮ้ยมันต้องทำยังไงให้ยังไม่มีซูโคสซีหกใช้วะ
อันพันหก โอเค อันนี้น่าจะทองไหม หรือว่าไม่ทองวะ
แล้วว่าเคยฉิงอ่ะ
ไม่รู้อะ
ทอง แล้วว่าเคยฉิงอ่ะ
ว่าเรา เราจำไม่ได้เหมือนกันว่าทองไม่ทอง เจ็ดสิบ
รู้เรื่องแตกไอ้แค่
เจ็ดสิบกว่าไม่ทอง
เกเซียโลแล้วกัน
นี่ไง โอ้โหหลุดเลทด้วย
ไอ้เชี่ยทำไมเราไม่ถึงไม่มีรับไม่ได้เหรอโกโลมันหาง่ายเหรอวะแต่ทำไมเราไม่มีโกโลใช้วะ
อืม เชื่อครับ บ๊ายบาย